ดอะว่ามันมีไลฟ์ของมันเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ตลาดของผู้ขายอย่างเดียว มันเป็นตลาดของผู้ซื้อด้วย และโดยธรรมชาติแล้วอาจารย์ สินค้าเกษตรเนี่ย
เป็นที่รู้กัน
มันมะ มันไม่ใช่เป็นตลาดของผู้ขายไม่ใช่ตลาดของผู้ผลิตอะแต่สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยกลับเป็นตลาดของผู้ผลิตผู้ผลิตในกำ
ครับ เพราะมันสามารถเก็บไว้นานได้
อ่าอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าถึงจะคุยกันต่อว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดถึงว่าคัดค้านอะไรสนับสนุนอะไรเนี่ย
ครับครับ ครับ
เราต้องคุยถึงเหตุปัจจัยแต่นี่ความเสียหายที่มีการระบุแล้วว่าวันนี้มีความเสียหายอะไรบ้างเนี่ยโดยเฉพาะรัฐบาล
ครับ ครับ
ความเสียหายที่ธนาคารโลกได้บอกว่าประเทศไทยเสียหายจากน้ำท่วม
ครับ
หนึ่งจุดสี่ แสนล้านล้านบาท
ครับ
เป็นการประเมินจากองค์กรทุกองค์กรในประเทศ
ครับครับครับใช่
ความเสียหายที่เกิดจากโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
จากการปิดโครงการของประธานปิดบัญชี
ครับ
สองจุดหก แสนล้านล้านบาทเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราคุยต่อช่วงหน้าว่า
ครับ
กระบวนการที่สร้างความเสียหายเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันมีแค่นี้หรือเปล่าหรือมันมีมากกว่านี้
ครับ
นะครับช่วงนี้เรา
ครับ
พักสักครู่ครับ
ครับ